บทที่หกธรรมาจากกับปะวัตนะสูตรเอวัมเมสุดตังเอกังสมยังภะควาพาลานเสียงวิหารตีสีปัตเนีมิคาทาเยตตะระโคภะควาปันจาวะคียพิค่อามัน เตสีเทวเมพิคเวอันตาปภัชิเตนานะเซวิตาภัยโยใจยังอากาเมสุกามะสุขาริการโยโคฮีโนคัมโมปวุชนิโกอนาริโยอนัทสันหิตโตโยใจยังอัตากีรามัทหาโยโคทุโคอนาริโยอนัทสันหิตโตเอเตเตพิขเวออโคอันเตอนุตปะคคำมะมชิมาปฏิปทาตถาคเตนะพิสัมพุทธาจักขุกรณีนักกรณี อุปสมัย se อะพินยยะสัมโพธายานิพานายะสังวัตติกัตตาจะซาพิคเวมาชิมาปฏิปทาตถะขาเตนะพิสัมพุทธาจะขุกรณีนะกรณีอุปสมัยอะพินยยะสัมโพธายานิพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโยอัตคิโคมะโคเสียถิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคซาพิคะเวมัชิมาปฏิปทาตถาคตินะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณีอุปสมัยาพิญญาะสัมโพธายานิพายะสังวัตติอีทางโคปานะพิคะเวทุกข้างอริยสัจจังชาติปิทุกขะสราปิทุกขะมารนามปิทุกข้างโซกับริเทวะทุกขโทมานัสสุปายาซาปิทุกขะปิเยสัมโยโคทุกโคปิเยหิวิปายโย ชันรับพิจตามทุกข้างสักงกิเตมักปัจจุป,ปาทานนะขั้นทาดทุกข้าทินทังโคปะนะพิฆเวทุกข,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 กขสมุทัยโอเลสัจจังยายังตันหาโปโนโภวิกานันทิราคะสหัตตะลาตะลาตะลา,ต,ลา,ต,ลาตินันทินีเสรยัติทางกรรมตันหาภวาตันหาวิภวตันหา อีทางโขปนาพิกเวทุกขานิโรธโอริยสัจจังโยตัสัยวัตัญหายะเสศวิลาคันิโรโทจาโคมปตินิสโคปุติอนารโยอีทางโขปนาพิกเวทุกขานิโรนะคะไม่มีปฏิวัทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัตถิโคมะโคเสยติทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปรสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอัมมงทุกขังอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุอุทปาธิอนันทอุทปาธิปัญญ อุทธปาธิวิชาอุทธปาธิอาโลโกอุทธปาธิตังโคปณิหางทุกข้างเรียสัจจังปรรยันติเมพิขเวปุเพอานันทสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิอนังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาธิวิชาอุทธปาธิอาโลโกอุทธปาทิตังโคปณิหางทุกข้างอรียสัจจังปรรยันติเมพิขเวปุเพอานันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิอนังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชา อุทปาทีอาโลโกถ้าปที่อีทางผู้ขัสมุทรโยอริยสัจจันติเมที่เวปุเพอนนุสุเตสุธรรมเมสุสากคู่อุทปาทีอาอุทภปาที่ปัญยวถาปที่วิชาอุทปาที่อาโลโกถาที่ตังโคปนทางผูก คาสมุทโยธยสัจจังปะหาตับพันติเมธิกขเวปุเพออนานทสุเตสุธรรมเมสุจากคู่อุปาที่อานุตภปาที่ปัญญาเยื่ออปาที่วิชาอุตภปาที่อารโลโคอุาาคคปาที่ตังโคปันิทังผู้ข้าสมุทโยธยสัจจังไปทีนันติเมธิกขเวปุเพออนานทสุเตสุธรรมเมสุจากคู่อุปาที่อนัง เดับาที่ปัญญาปงค์ธบาที่วิชาบที่อาโลโกเดาทอีทางนุปาณิโลโทรียสัจจันติเมีิเขเวโเพอนนุสุเตสุธรรมเมสุจากพุ่งเดบัที่อาองคาที่ปัญญาเดัาท่วิชาเดบายทอาโลโก้เดาที่ตังโคปนีทางุภสนิโนโทอรียสัจจังสจชิกะัพันติเมีิคขเวุเพอนนุสุเตสุธรรมเมสุจากพุ่งเดบับบาปที่อาอุค์ธบาลที่ปัญญาเดบับบายที่วิชาเดบับวายที่อาโลโก้เดบับจายที่ตังโคปนีทางนุภาณิโล สาวอนิอาโลโคปาฮิตังทุกขันนิโรธาไม่มีปฏิปทาเลี้ยงสัจจังติเมพิคเวผุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจากูุ้งตะปาทิยาตระปาทิปัญเยวตปาทิวิชาตรปาทิอาโลโคตรปาทังโคป็นทังทุกขันนิโรธาไม่มีปฏิปทาเลี้ยงสัจจังพาเวตพันติเมพิคเวผุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจากูุ้งตะปาทิยาตระปาทิปัญเยวตปาทิวิชาอุะปาทิอาโลโคอุะปาทิตังโคป็นทังทุก ข่ะนิโรธะคะไม่มีปฏิปทาเลี้ยสัจจังภาวิตันติเมพิเกเวบุพเพอนันุสเตสุธรรมเมหุจักพุ่งตถรไปทิยานุปาทติปัญญาตถรไปทิวิชาอุเปาปทิอาโลโกตถรไป,ปทิ ยาวัควันจะเม่พิฆเวเอมิสุูตรตสูตรเลสัจเจสุเอวันติบริวัตตังทวาสักการังกะท่าปูตายานะคะสนังสุวิสุทธังโหซิเนวัตวาห้งพิฆเเวสเทวะเกโลเกสมาเกสสภามเกสสัพพามชิยปะชายะสะเทลมุสไยะอรุตลังสัมมาสัมพุทินพิสัมพุโธปัญญาสิง เดาโคเดาโตจะโคเมพิโคเวเมสุดตูสุยสยสเจสุเอวันติบริวัตตังขวาทัศก์อะไรไงท่าภูตังยาทัศน์นางสวยสุดทางโหัวสี่อัฐางพิโคเวเซวะเกโลเกสมาเกธรรมเกสัสะพามัจียาปะชายะสะเทลมนุสยะอนุตรลังสมาสมุทิอพิสมุโตปัญจญาสิ่งยานันจาปานะเมทัศน์นาอุทปาทิอากาอากุปาเวมุติอายะมันติมาชาตินัทิธานิปุภาโมติทัมโวจพาะว่าอัตมานาบรรจาวิเคราะห์พิโคฮวาโตภาสิตังพินันทุยมัสมินจักปานะอุยากัลลัสมินพายาม เนสัมัตโตกุธัญญาสักวีระชังวีตมะลังธรรมะสักผู้อุถปา,าทิยังกินจิสมุทยังทำมังสะพันธาน,านิโรธธรรมนติปวัติเตสจกพระขวัตตาธรรมะสักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควัตตาภารันสียังอิสิปตเนีมิจทายเยนตลังธรรมะสักกรรมรวัติตามปพเตียงสมัมมาเนนวาภามาเนนวาเทเวเนาวามาเรเนาวาคามุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติผุมะ นางเทวานางสัตหังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัตธรรมนุสยาเวสุงจาตุมหาราชิกานางเทวานางสัตหังสุตวาตาวติสานางตาวติสาเทวาสัตธรรมนุสยาเวสุงตาวติสานางเทวานางสัตหังสุตวายามาเทวาสัตธรรมนุสยาเวสุงยามานางเทวานางสัตหังสุตวาปุสิตาเทวาสัตธรรมนุสยาเวสุง ลุสิษตานางเทวนานางสัตว์ทางสุดาวานิมันรติเทวาสัทธมนุษย์เวสุ่มนิมานรตีนางเทวานางสัตว์ทางสุดาวานเวลาณิมิสวาสวัสตีเทวาสัทธมนุษย์เวสุ่มปารานิมิสวาสวัสตีนางเทวานางสัตว์ทางสุดาวานพัมมกายิกาเทวาสัทธมนุษย์เวสุ่มเอตตามพระกวาตตาภรรารสิยังกิจเปตะเนมิกาทายะอนุตตลาคมจักรงวัติต่างปฏิยัง สมานเณนวะพามานเณนวาเทวเณนวามาเณนวาะขมุนาวาคีนัสิวาโลกัสสินติอิติหะเตนะหะเตนะมุหุเตนะยาวะคัมโลกาสัทโธอภูคันจิอัยัญจ่าทัสสะสัสศีโลกันธาตุธรรมกัมปิสัมปะกัมปิสัวเวที่อปมาโนจะโอราโลวาโซโลเกประตุละหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวานะโขภะวะอุทานังทันเนศสียสิวะนภโขกทันโยอัญญนสิวะทัโขโกทันโยติอิติเหตตาอิสมัตตโกทันยัสะอัญญะโกทันโยเตวะนามาโหสีติ บทที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดทอปรอบที่หนึ่งพุทธคามนุสติอิออติปิโสภะคะวาอราหังสัมมาสัมพุทโธว,วิชาจารณะสัมปันโนสุขะโตโลกะวิทูอานุตตโธธรปรมมุาราิสัทธามะซาราหิสัทธาเทวามนานาุสานังพุทโธภะคะวาติธรรมานุสติสวาฆาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะไนโกปะจัตตังวิขิตโพวิจุพีติ สังขานุสติสุปฏิปันโนภาควะโตสาวะสร้างโฆลสุปฏิปันโนภาควะโตสาวะสร้างโคลญาปฏิปันโนภาควะโตสาวะกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภาควะโตสาวะกสังโฆยญาที่ทแท้จตาริปุริสัยยุคลานิยถาปุริสสะบุคละเอสาภควะโตสาวะกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขีเนยโยอัญชลีกัลลานิโยอนุสรังภูญาเขตตังโลกัสติโคที่สิบจินนามณีปียังมันตัง จินดามนีปียังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปัสันติติเนหางมาตาปิตาวะโอระหังปัปโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัทุโนทีปังกาเลเทโวสุโพเสธิกินจีเทโวเยสัโกปัดชังทัสมิงกินเนวาคตาปิยังกันตังสารีปุตโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนาณนเยมาีจินดาปียังจัทนังตัพเพชนะพระูชนะสักปียังมะมะ บทที่11สกัตตาวะสกัตตาวะพุทธรัตนาโอสะธาอุตตมังวรางคิตังเทวมนุสานังพุทธเตชีนะโสธินานังสตุปัทวาสัพเพทุกข้าวุบัสเมตุเตสกัตตาวะธัมมรัตนาโอสะธาอุตตมังวรังปะทิราอุบะสะมานังหามเตชีนะโสธินานังสตุปัทวาสัพเพพยาอุสะเมตุเตสกัตตาวะสร้างคารัตนาโอสะธาอุตตมังวรางอหุเนยังปะหุเนยังสร้างคาเตชีนะโสธินานังสตุปัทวาสัพเพโลคาวุบัสเมตุเต ที่สิคินบันชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวานังสตุสัจจาสพังละสร้างเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราหโยพุทธาทวิสสินายกาสสเพปฏิธิภาไม่ห่ังมัทเกเตมุนิสราศีสีปฏิทิโตไม่หังอุลเลพุทโธธรรมโมทววิโรจเน สังโฆปฏิติโตไมหางอุเรสภระพุทนากรโรหะเทยเมอนุตโตหาริปุตโตสตักิีเนี์กุธันโยปฏิภาคัศมิโ,โ,โ,าามมโมคะลานโนจาวามะเกย์ักขิเนย์วมมาวณีไมหังอสุงอนันทาราหุโลกัสสโปจามหาหนาโมอุปสัสวงวรมัสโตะเกเกสัตโตปฏิภาคัศมิงสุริโยก็พังกัโดนิสินโนสีสัปมปันโกกน,นโสปโิโตมุนิพุนเขวะโวคูมาระกัสสะโพเถโลมเหสีจิตวะทัคโวโสไมหังมัทะเนยิสังปฏิขาสีชุน่ากัโรปุนโนอัง นันท้าศรีรเถระปัญจีเมชาตานราเตติลการมมาเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินาสาวกาเอเตสีตีมหาเถราชิตวันโตชินโอรสาซาลันตาศิลเตเชนะอังคามังเคสุสันติตารัตนานุรโตอาศีขนคีนีเมตตาสุตะการทัชชคังปัจโตอาศิวามีอังคริมาละกังผันท้าโมราปิเตนจาอาตานาติยสุดตะการอากาเสชธนาอาศีเสสาปะกัลสันติตา ชีนานาวรสังยุตตาสตปากาลังกาตาวาตาปิตาทัสสัญชาตาะอิรัชตุปัทวาอาเสสาวีนะยังยันตุอนันตาชีนาเตทสาวัสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพูทวชเลชีนาปัญชะมะชัมหิวิหารันตังไมหิตะเลสัทธาปะเรนตุมาสเทเตมหาปุริสัสพาอิเจวมันโตสุกโตสรัขโขชีนานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมารุภาเวนะชิตาอิสังโทสังพานุภาเวนะชิตันตารายโยสัทธรรมารูภาวะปริโตจะรามีชีนาปัญชเลติ บทที 13, ่13พาหุกมหาการพาหุงสหัสพิมีเมซาวุทันตังคีเมฆรังอุทิราโครัสเซนามาลาทานานิธรรมวิหินาชิตวามุนินโทตันเตหะซาว่าันตุเตชิมังคลานิมาลาติเลกามาพิยุชิตาสภารัตติโครัมปนาลวัคกามทัตถะเอขังขันติสุทันตะวิหินาชิตวามุนินโทตันเตหะซาว่าันตุเตชิมังคลานินาลายคีลิงข้าว่าลงอติมันทับพุตังทาวาคีจกลมาเสนีวัสุทารุนันตังเมตตมปุสิกาวิหินาชิตวามุนินโท กันเตห์สาสาวันดุเตชมังขาณีอุกิตาคะคำมิเหตตาสุรานันทาวันติโยสนาคพลิมาลวันตังอิทิสักตามโนชิตวามุนินโทกันเตห์สาสาวันดุเตชมังคลาณีกตวานะการมุธาเล่าอยวะคัิเดยจใจดูทวจันนัชนะกายามเชนเตนะโสมาวิธินาชิตวามุนินโทกันเตห์สาสาวันดุเตชมังคลาณีสัจังวิหายามติสัจจักวะฮะเกตุงวัทาพิโรปิตามานาอัติาาพูตาัญญาปัทีปัสนิโตชิตวามุนินโทกันเตหัข้าสาุตม นะามาเปียนตัวถูกไปในศาสว,วิธีนาชิตวามุนินโทตันเตยาสามเพราะว่าถูเตะมังคลานนี้ทุกข่าทิทีทพุชเคนะัด สุทัตถะท้ามังวิสุชิชุติมิทิปกาวิธานังยานาฆาเทนาวิหินาชิตวามุนินโทตันเตหัสสาปวันตุเตชยมังคลานี้เอต้าปีพุทธชยามังคละอาตากาถายวัจโนทีนาทีเนจาะเตมตันทีหิตวานาเนกะวิวิธานิสุปทวานีโมขังสุขังอธิคลาเมยานาโรสปัญโยมหากาดุนิโกนาโถหิเตยสภาปานีนางปุเรโตวาปารามีสัภะปัตตสัมโพธิพุทธะมั เอเตนะสศจวัชเชนะโหตุเตเชยมคลังเชนโตเพื่อที่อมูลเเรสกยานางัอนทิวัฒโนเอวังตวังวิเชนหอเฮเชยสุเชมังล ẻ เลวลาสิกับพลังเกศศีเสปรทานิโ่พวคาเลวิเศเกสบาพุทธานังคปัตโตปโมคติสุนังคขนังสุมาคลังสุมาภาตังสุหุตินางสุปโนสุพุโตจ่สุทิทังของนางเสถุปะรชินางกายะกัมมังวายตักัมมังวายตีนางบัตทีนางมโนกัมมังปณิทีเตปัติทินาบัตทีนานิกาตวานะลับันตะเถปปะรชิน ภาวะตุสาวพระมังคระลขันตุสาวพระเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธานสุทธิะวันตุเตภาวะตุสาวพระมังคระละตุสาวพระเทวตาสัพพะธัฒมานุภาเวนะสัทธานสุทธิวันตุเมภาวะตุสาวพระมังคระลขันตุสาวพระเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธานสุทธิะวันตุเตยบทที่สิบสี่ปฏิทานนัทธาถายาเทวตาสันติวิหาระวาชินีทูเปย์ขะเลคะเล โพทิงคตะหิ่งตะหิ่งคาธรรมมาทานนนะพระวันเตภูชิตาโสตทิงกระโดนเตะวิหารมันทะเลเทราจามาชานวาวกาจะพินพิกโวซารามิกาธานาปาตีอุปาสิกอุปาส,ปาสากาคามาจาเทซานิะมาจะอิสาราสัปปานาภูตาสุขิตาพะวันตุเตชพุชาเยปิจอันฑะซัมภาวาสังเสทะชาตาอัฐาโวปปาติกา นิยายิการธรรมวรางปฏิะเตสัพเพปีทุคัสะกะโรนตุสังขยังทาตูจิตจิรังสตงังธรรมโมธรรมัสราจปุคลาสังโคโหนตุสมะโควะอัตายะจหิตายะจอมเฮรักขตุขัธรรมโมสัเพ,พปิธรรมจาริโนวุตติงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอปริยัปะเวทิเต ปัสสันนาหนตูสัพเพปิปานิโนพุทธศา,าสเนสัมมาทาราังปะเวทสันตโตกาเลเทโววสัสสตุมุทิภาวายสัสตานางังสะมิทางเนตูเมทนิงม,มาตาปิดตาจะอัตระาชาังนิจังละขันติปุตกังเอวงังธทาเม,มนะราชาโนปะชังละขันตูสัปทาบทที่15เทวดาอ,อ,อุดยชนาคาถา ทุกขปัตตาจานิทุกขาพยาตตาจานิพยาโสกัตตาจานิาสโกตตาานสโกาหุนตูสัพเพปิปานิโนเอตาวัตตาจะอมิสัมมาทังสุญญาสัมมาทังสัพเพเทวานุวันตุสัพพาสัปมปติสุทิยาทานังท่านตูสัทายัสีแล้วท่านตูสัพพทาเทวะท,ว,ท,ว,ทวนาพิรตาหุนตูคัชชนตูเทวตาขตาสัพเพพุทธ,ธาภลาปัตตาปจกกิกาน,นันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักข้งพันธามีสัพพะโส บทที่สิบหอสอ mystery, law, ุมังกลรังาษาผลตูสัพพังสุมังกะรังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสตีผลตูนิรันตระผลตูสัพพังสุมังกะรังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสตีผลตูนิรันตระผลตูสัพพังสุมังกะรังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังคานุภาเวนะโสตีผลตูนิรันตระ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตน์ตายด้วยการสักยายบวชสวดมนต์พระสูตรพระบรักาคพระาคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจา้าให้้นจากทุกภัยทั้งพวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพพายดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวสดสักพยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายยอดเสร็จทีเหรียญยอดเสร็จทีเหรียญไหวครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพเห็นพระบารีจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเธอ